เอาไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย ตายแล้วตัวหนึ่ง ใส่ครับผมทีมผม
ปิดจ็อบ
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต่อต่อ
An ally has been defeated.
ต่อครับผม
Double kill.
วิ่งมา
Shut down.
โอ้โห ครับ
ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Defeated. You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
หยาน
Double kill.
จึงใดครับผม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดับเบิลคิว โอ้โห เสียดายไขมัน เสียดาย ย่างติดกำแพง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ลาวิว ตายครับผม โอ้โห
Enemy double.
หลังเข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อู้กิ้วก่อนครับผม
An ally has been defeated.
ลีลีน่าอะไร ลีลีน่าอะไร
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
Double kill. Onslaught. Double kill.
เอาคือได้
ปิดจ็อบ
ฟิกเอาครับผมจังหวะนี้
อย่าหยุด
An ally has been defeated.
ลาวิวตาย
An enemy has been defeated.
ได้กระตายเฮ้ยเจอที่เลือกตัวมาแบบเออ
ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบปิดจ็อบ ปิดจ็อบ
Legendary!
เอาละครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาเบิ่งทุกคนครับ อันนี้เราก็มาเล่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เก็บแรงกันแบบ อืม โซโล่คืนเก่าเราเนาะครับผม มา
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
มาถาเบิ่งว่าทีมเรามันสิรอดหรือบ่ครับผมเกมนี้ แล้วก็ ฝั่งนู้นมีลิงพร้อม บ่รู้ว่าลิงฝั่งนั้นมันสิเกิดหรือบ่ หรือว่าเราสิ บ่เกิดเอง งงบ่
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เอ้า เจอลาวิวครับผม มากับโรมอารัม เอาเจ็บเจ็บลาวิวเจ็บ เฮ้ย เม็ดมันมาเม็ดมันมา
First blood.
ดีมาก
อู้มาสาม เมดกูล่ะ เมดกูบ่มาโอ
จงนำหน้าศัต้รูหนึ่งก้าวเสมอ เอาไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย ตายแล้วตัวหนึ่ง งาดบอกครับ
You have defeated an enemy.
กินงาดบอกครับลาวิว
ถอยถอย
เอ้ยป้อมตี สวย
An enemy has been defeated.
กลับแล้วครับผม กลับแป๊บกลับแป๊บยานมาพร้อม
จงสู้อย่างชาญฉลาด
บน บวก
An ally has been defeated.
เรียบร้อยไปหนึ่ง สกัดเพื่อเพื่อตายอีกนี่
ถอย
เอาย่างติดอีกเอา
An ally has been defeated.
โอ้โห
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อืม มันเอามังกรแน่นอน
ศัตรูเลน Dark กำลังไป กำลังไป
ใจกับผมที่ผม
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต่อต่อ
An ally has been defeated.
ต่อครับผม
Double kill.
วิ่งมา
Shut down.
โอ้โห ชัดดาว
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
โอ้โห โดนวิ่งชัดดาว จังไหนครับ
รวมกันเราอยู่
เห็นนี่อุ้ยรุดกระยิบมา บ่สนว่าสิมาเจอไผพร้อม หยิบ หยิบเอา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืมก่อนอย่างเดียว บวกกันต่อครับผมบนของเรา
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อือหือแป๊บหนึ่งสู เมียกูไปอยู่ล่างพุ่นน่ะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
ล่างก็เอาครับผม
An enemy has been
สวย
เรียบร้อยวิ่งตาย
defeated.
มังกรก็เสีย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แล้วพวกล่างอ๋อมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลาวิวเลเวลหกอะ โอ้โห อยู่ในป่าล่ะ เฮ้ย กลางมา กลางกู โอ้โห ไปอยู่พู้น
ทายสิว่าใครกำลังมา
อื้อหือ
An enemy has been defeated.
โอ้ย หือ
ช่วยด้วย
You have been defeated.
ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
เมจโคตรแจ่มครับผม บ่มาบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย ตายเอง
An enemy has been defeated.
อื้อหื อ
Your tower has been destroyed.
อยู่กันสองคน
Your team has destroyed a tower.
เมจฟังมาเติมเอาเติมเอา ตายครับผมกลางหาย
Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย
หายสองเรียบร้อย
Enemy ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
เป็นเมจที่มีแต่เฝ้าเลนครับผม จั่งซั้นก็ไปช่วยล่าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
กลางแตกเผลอเผลออารัมตายเอง
Your tower has been destroyed.
ว่า แตก
Shut down.
ตายเองพร้อม
An ally has been defeated.
มันสิมา มีไผมาเอาบัฟบ่
Enemy onslaught.
พังครับผมเกม
ถอย ถอย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัดครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
อิหยังแวบๆแถวๆนี้วะ บ่มีบ่ เอาแล้วลิงเหรอ ลิงเหรอวะ ลิงเสีย สกัดมา
An ally has been defeated.
โอ้
You have defeated an enemy.
หยาน
Enemy bloodbath. Double kill.
จั่งใดครับผม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดับเบิลคิล โอ้โห เสียดากให้มัน เสียดาย ย่างติดกำแพง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ลาวิวตายครับผม โอ้โห
Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ตาย ถูกหยังวะว่างั้นนะ โอ้ย
An ally has been defeated.
เอามาแจกบ่ เมจ เล่นโคตรลำบาก สกัดป่า
เราต้องรอด
มันเจอลิง มันเจอหยาน โอ้โห แครี่แบบผมนี่ ท้อครับผม เล่นลำบาก
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
ต้องยืนให้ดีจั่งซั้นเป็นลมแดด
รวมตัว
ดาบบ่ได้มังกรก็ยังบ่ทันได้
ทายสิว่าใครกำลังมา
รวมตัว
หือ สกัดถูก หลังเข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อีซี่ไปก่อนครับผม
An ally has been defeated.
ลิลิน่าอะไร ลิลิน่าอะไร
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
Double kill.
โจมตี
Double kill.
อย่าหันหลังให้ศัตรู
สุดยอดถอย
โอ้โห เกือบ ตายลิงหลอยครับผม
Your tower has been destroyed.
ลิงตีเนียน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีจั่งใด ใจเย็น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ล่างมันบนมันสิตายอยู่น่ะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
โอ้โห
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันสิเคลียร์แล้วบ่คลิปมันน่ะ มันเคลียร์ง่ายอยู่ดอกนั่นน่ะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Onslaught. Double kill.
เอ้า คือได้ double kill
ระวัง buff แดงเรายังไม่เกิด
ยานว่าจั่งใด
An enemy has been defeated.
สวยงาม
โจมตี Dark Slayer
โจมตี ตีมาหน่อยหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยบ่
โจมตี วูคอง
ถอยถอยถอยหนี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 
ดีมาก
อื้อหือ วิ่งลอยบับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ ป้อมบน ยังบ่ทันได้อยู่
เลือกสู้ ดีกว่าเลือกซ่อน
ฉันจะไปเลนกลาง
ปิดจ็อบ
ปิดเอาครับผม
อย่าหยุด
Dominating. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เจอหยังอยู่ข้างหลังแวบๆวะ ยังไงดี
โจมตี
เอาไปกิน
An ally has been defeated.
ลาวิวตาย
An enemy has been defeated.
จั่งใดก็ตาย ถอยตัวครับผมก็ได้
Legendary!
ป้อมศัตรูเลย
กลับแป๊บหนึ่งสู
โจมตี
เลือดเหลือน้อยบ่กล้าเสี่ยง โอ้โห ระวังยานเด้อ จั่งใดครับยาน
An ally has been defeated.
เก็บสองบ่
Enemy double kill!
เรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a tower.
แข้งบ่มีก็ยังอยากเอาป้อมยานมันก็อยู่พร้อม
พอหรอกนะ
เพลงคลิปเลนดาทีเพลงคลิปเลนดาที
ตายครับ โอ้โห เล่นโคตรเมื่อยเลย เจอทีมเลือกตัวมาแบบเบ้อ
ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ
Legendary!
อื้อ ชิบหาย โอ้โห
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มังกร เอามังกรให้แหน่ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้อยู่
Holy Dragon has been defeated.
อื้อหือ
Your team has destroyed a tower.
จั่งใดครับผม
ทายสิ
จังหวะนี้สามหนึ่ง
ใครกำลังมา
An ally has been defeated. Enemy double kill! An enemy has been defeated.
รวมตัว
หมื่นละสิแจ็คพอต
อย่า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 เสี่ยงอย่าเสี่ยงบ่กล้าเสี่ยงครับผม แท้งเราก็ตายพร้อม ป่าก็ตายอีก บัดห่าไปตายอีกตัวหนึ่งคือ โอ้โห ทีมวุ่นวายเลย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
กลางโผล่หนึ่ง อย่าพึ่งดันสูงเด้อสู
รวมตัว
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
จ๊ะเอ๋ลิงอยู่นี่ ลิงอยู่แถวแถวนี้ละ อยู่พู้น
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ยานโดน อื้อ ชิบหาย กลับบ่วะ
เอาไปกิน
เอาไปกิน
พ่อเลือกหยามผิดคนแล้ว
Legendary!
ถอย ถอย
กูบ่กล้าเสี่ยง เลย
An enemy has been defeated.
ฉันจะไปเลนกลาง
ลิงร้อยบ้าน ยานร้อยบ้าน
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
มามาได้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  ขอได้ก่อนนะวะ จังหวะนี้
ได้เวลาล่าเหยื่อตัว้ใหญ่
บ่ทันโอ สกัดก็บ่มาโอ้โห
skill ultimate
อิหยังวะ
ยังไม่พร้อม
โอ้ยยังเคลียร์คลิปเคลียร์หยังเสืออยู่
ทายสิว่าใครกำลังมา
ถอย ถอย ถอย
แล้วเมื่อยกับป่า
จงสู้
เคลียร์คงเคลียร์คลิปเสยทันว่ามันมาซอยตีว่าทันดากนะเอาครับผมจังหวะนี่ใส่เดียวเขาเขาไปอีกสามเขาไปอีกสี่ตาย
อย่างชาญฉลาด ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอก
บ่รอด
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตายครับผม
ถอย ถอย
ปลาเด่นโอ้โหภาระครับตายแปดโอ้
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ปลาตายแปดเอาเมดกู
ถอย
ไปหยังอะน่ะ
An ally has been
โอ้โห
ขอโทษด้วย
defeated.
จบครับผม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เจอทีมแบบนี้ โคตรท้อโอ้โห
รวมตัว เคลียร์ creep เลน Dark ที
ทายสิว่าใครกำลังมา
Your tower has been destroyed.
ไปตายทีละตัว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าเข้าอย่าเข้า
ปิดจ็อบ
An ally has been defeated.
ตายอีกโอ้
ป้อมในของ เรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
แพ้ไปครับผม
Shut down.
เจอทีมแบบนี้
Shut down.
โคตรแย่
An ally has been defeated.
เฮ็ดมาดีทั้งเกมแค่นี้แบกบ่ไหวเด้อ
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
เอาตาย อีกเอา
super creep จะถูก ปล่อยมายังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
เรียบร้อยโอ้โหจบครับผม
An ally has been defeated.
เอาละครับผม ท่านนี้ว่าไผมักคลิปผมกะฝากกะฝากให้กะ ก็ อั่น ก็ อั่น ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ผมนำนี่ อันเด้อครับผม บ่ไหวครับผมทีม โอ้โฮ ท้อครับผม
หากไม่กล้า
ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม
Out of my nightmares, standing right there. But if I